สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรมาพร้อมกับบอนนาไทยด่างสาย rare item อีกต้นหนึ่งเลยนะคะทุกคนค่ะ บอนนาไทยต้นนี้นะคะ นอกจากมีความด่างที่เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะ เขายังเป็นบอนนาไทยก้านดำด้วยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าคนออยู่ในวงการบอนนาไทยเนี่ยนะคะ ก็จะทราบดีอยู่นะคะว่า บอนนาไทยด่างก้านดำแล้วก็ด่างเสถียรเนี่ยนะคะ หายากมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นสาย rare item จริงๆเลยนะคะทุกคนค่ะ บอนนาต้นนี้นะคะ เขามีชื่อว่า บอนนาไทยหาดทรายทองก้านดำค่ะทุกคน และชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขานะคะก็คือ Colocasia esculenta Variety Black Stem นะคะ Variegated Golden Beach นะคะ ก็คือ Golden Beach นี่ก็ใช้เป็นชื่อสากลหรือว่าชื่อทางการค้านะคะ ในภาษาไทยเราก็เรียกว่าบอนนาหาดทรายทองค่ะทุกคนค่ะ บอนนาไทยหาดทรายทองนะคะ เจ้าของคนแรกและผู้ได้มาคนแรกนะคะ ก็คือคุณสิริพลไกรเทพนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นผู้ใช้ Facebook ชื่อนี้นะคะทุกคน การได้มาหรือว่าการพบเจอกันระหว่างบอนนาหาดทรายทองกับคุณสิริพลไกรเทพเนี่ยนะคะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางคุณเคนะคะได้เล่าให้ฟังนะคะ คุณเคก็คือคุณสิริพลนั่นเองนะคะ ซึ่งในคลิปเลยขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณเคนะคะ ทางคุณเคเล่าให้ฟังนะคะว่า บอนนาหาดทรายทองเป็นบอนห้วยค่ะ ที่พบเจอที่หมู่หนึ่งนะคะ ตำบลป่าแก่ บ่อหินนะคะ อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล พบครั้งแรกนะคะ เมื่อกลางเดือนตุลาคม พศสองห้าหกสี่ค่ะ โดยการพบเจอครั้งแรกนะคะ พบโดยเด็กชายเกียรติคุณ และเด็กหญิงฐานะมาศไกรเทพนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกๆของคุณเคนั่นเองค่ะทุกคนคะ การพบเจอโดยบังเอิญในวันนั้นนะคะ เนื่องจากวันนั้นเป็นวันฝนตกค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ ก็คือลูกๆของคุณเคเนี่ยค่ะ ได้เป็นไปเล่นน้ำที่หน้าบ้านนะคะ ตามประสาเด็กๆนะคะ ชนบทนะคะ แล้วก็ได้ทำรองเท้านะคะ ลอยน้ำไปติดกับต้นบอนค่ะ แล้วเห็นว่าบอนนั้นนะด่างนะคะ น้องๆนะคะ ก็เก่งมากๆเลยนะคะ ที่รู้จักนะคะว่าต้นนี้คือต้นด่าง และต้องไม่เหมือนบอนต้นอื่นแน่นอนนะคะ และจะต้องสร้างมูลค่าสร้างราคาได้ในอนาคตแน่นอน เด็กๆรู้จักไม้ด่างเนี่ยค่ะ เพราะว่าอ่าตอนนั้นที่บ้านก็ได้เลี้ยงไม้ด่างอยู่แล้วนะคะ น้องๆก็พอทราบนะว่าต้นไหนคือด่างหรือไม่ด่างนะคะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่เขาได้พบบอนนาด่างนะคะ เขาก็ได้วิ่งไปตามคุณเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่คุณเคพบนะคะ ต้นบอนนาที่เด็กๆตามมาให้ดูก็ได้ขุดย้ายกลับมาปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ ทุกคน ทางคุณเคยังได้เล่าต่อนะคะว่าณตอนนั้นนะตลาดบอนนานะยังไม่นิยมเลยนะคะ ทางคุณเคก็เลยได้ทักไปถามราคากับคนที่เล่นไม้ด่าง แต่ละคนนะคะพอได้เห็นบอนนาต้นนี้นะคะก็แข่งกันให้ราคาแบบผิดปกติมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะทางคุณเคนะคะก็ได้มีการนำน้องบอนนาต้นนี้นะคะไปโพสต์เพื่อเสนอราคาในกลุ่มนะคะและก็มีคนให้สูงสุดนะคะถึง แปดหมื่น บาทเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ แต่ทางคุณเคก็ไม่ได้ขายออกไปแต่อย่างใดนะคะทุกคน แล้วก็ได้นำน้องบอนนาต้นนี้นะคะมาปลูกไว้ใต้ต้นมะพร้าวค่ะ นี้ลูกมะพร้าวก็หล่นใส่นะคะจนก้านน้องเขาหักหมดเลยล่ะค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่ใบเขาหักหมดนะคะแล้วพอมีใบใหม่มานะคะแตกมาได้สามใบนะคะทางคุณเคก็ได้ส่งน้องบอนนาต้นนี้นะคะเข้าไปประกวดนะคะโดยการส่งเข้าประกวดเนี่ยก็ส่งเป็นรูปภาพไปนะคะทุกคนค่ะและก็เป็นที่สนใจของนักผู้ศึกษาบอนนาไทยคนเล่นบอนนาไทยแบบเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็มี คนทักมาถามราคากันเยอะและก็มีพี่ท่านหนึ่งนะคะได้ให้ข้อมูลกับคุณเคว่าบอนนาต้นนี้นะคะเป็นบอนนาก้านดำค่ะและบอนนาก้านดำที่ด่างนิ่งเสถียรเนี่ย มีน้อยและหายากมากๆเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะคุณเคก็ต้องใช้เวลานะคะปลูกเลี้ยงและรอรุ่นลูกอยู่นานเลยนะคะจนมีปลายไหลเปิดใบมานะคะแล้วการเปิดใบมาเนี่ยนะคะก็ด่างนะคะ ด่างแบบชัดเจนนะคะจึงยืนยันได้ว่าด่างนิ่งนะคะแล้วพี่ๆก็ได้นำไปขึ้นชาร์ตในนามว่าบอนนาก้านดำหาดทรายทองนั่นเองค่ะ แค่เรื่องราวการพบเจอนะคะและกว่าจะได้มาเป็นบอนนาหาดทรายทองก็ตื่นเต้นน่าติดตามมากแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปชมลักษณะเด่นกันดีกว่านะคะว่าบอนนาต้นนี้นะคะเขามีเอกลักษณ์และลักษณะเช่นไรนะคะถึงเป็นที่สนใจของใครๆหลายๆคนเลยนะคะทุกคนค่ะเอกลักษณ์ของบอนนาต้นนี้นะคะก็อยู่ที่ลักษณะความด่างที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ และก็นี่แหละค่ะก้านก้านใบของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะสีเข้มๆเกือบดำอย่างนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ทีนี้เรามาดูความด่างของใบเขาบ้างดีกว่านะคะซึ่งบอนนาต้นนี้นะคะเป็นบอนนาก้านดำแบบที่บอกไปแล้วนะคะแล้วมาดูความด่างของใบเขานะคะทุกคนลักษณะการด่างและสีด่างของใบนี่นะคะเขาจะเหมือนแบบว่าหาดทรายสีทองเลยล่ะค่ะทุกคนดูนะเห็นไหม และสะดือใบของเขาก็จะเป็นสีม่วงอย่างชัดเจนเลยนะคะทุกคน ภาพนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะการด่างของเขานะคะ คือด่างจัดมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คล้ายกับเม็ดทรายสีทองเลยนะคะ และลักษณะการด่างของเขาจะด่างทะลุหลังใบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือภาพหลังใบนะคะ ทุกคน การแตกใบใหม่มานะคะ ก็สังเกตได้ชัดเลยว่าด่างมาก ด่างเยอะ ด่างจัดจริงๆค่ะ ใบจะมีความกว้างนะคะ ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ ยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ และเมื่อใบมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะมีระยะการกัดจากสีเหลืองทองนะคะ จนถึงเหลืองอมเขียวค่ะ ซึ่งโดยส่วนตัวนะคะ เรก็มองว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ และลักษณะเด่นนะคะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือลักษณะการด่างจัดอย่างนี้นะคะ เขาก็ได้ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกของเขาด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งทางคุณเคได้บอกว่า จากสองปลายไหล สิบเอ็ด ข้อไหลเนี่ยนะคะ ก็คือด่างจัดทุกอันเลยล่ะค่ะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างต้นลูกของบอนนาหาดทรายทองนะคะ สังเกตว่าจะมีความด่างชัดแต่เด็กเลยนะคะ แล้วก็มีความสีทองมาเลยค่ะทุกคนค่ะ มาดูในส่วนของราคาและการซื้อขายกันบ้างนะคะทุกคน ล่าสุดนะคะก็ได้มีการเสนอราคานะคะ ต้นเล็กต้นนี้ไปนะคะ แล้วก็ปิดไปในราคา ห้าหมื่น บาทนะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลการเปิดเสนอราคา และก็ปิดไปในราคา ห้าหมื่น บาท โดยผู้ใช้ Facebook ชื่อคุณพานุพงษ์สมเพชรนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ครอบครองบอนนาไทยหาดทรายทองคนล่าสุดนั่นเองค่ะทุกคน และในส่วนของราคาที่คุณเคจะเปิดแบ่งนะคะ ก็อยู่ที่ไหลละ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค หรือว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ข้อตานะคะ ก็เริ่มต้นที่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ เค นะคะ หรือว่า สองหมื่น ถึง หกหมื่น บาทค่ะ ในส่วนของราคา สองหมื่น ถึง หกหมื่น เนี่ยนะคะ ก็คิดจากข้อไม่เปิดใบนะคะ จนถึงคัดหน้าใบนะคะ ทางคุณเคได้บอกนะคะว่าบอนนาหาดทรายทองนะคะ ยังมีจำนวนน้อยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ และก็มีไม่ถึง สิบ ต้นค่ะ มีที่เป็นต้นแม่แค่ต้นเดียวนะคะ ก็คืออยู่กับคุณเคนะคะ ซึ่งคุณเคเนี่ยนะคะก็คือผู้ใช้ Facebook ชื่อสวนไม้เทพนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ และก็มีผู้ครอบครองเพิ่มเติมนะคะ ดังรายชื่อที่เรให้ไว้ควบคู่กันไปเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน และอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณพานุพงษ์สมเพชรนั่นเองค่ะ ที่เพิ่งปิดไปนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลนะคะที่เรคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วค่ะสำหรับบอนนาหาดทรายทองก้านดำต้นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบอนนาไทยที่เป็นตัว rare item หายากอีกต้นหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้เรต้องขอขอบพระคุณคุณเคนะคะ เจ้าของบอนนาหาดทรายทองมากๆเลยนะคะ ที่กรุณาให้ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ และขอขอบพระคุณมิตรรักของเรทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ใครชอบข้อมูลที่เรนำมาฝากอย่าลืมกดไลค์ให้เรด้วยนะคะ ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ